สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะ อาจารย์มาลัยประดับศรีนะคะ สอนวิชากลุ่มวิชาชีพครูนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาบรรยายในวิชา EDC 1102 คุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณและจิตวิญญาณความเป็นครู นะคะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนที่เข้าในเรียน ในรายวิชานี้ของอาจารย์นะคะ ปีนี้อาจารย์จะสอน สองสาขานะคะ นักศึกษาสาขาปฐมวัย และก็นักศึกษาสาขาเทคโนโลยีการศึกษา นะคะ มาดูกันว่าวันนี้อาจารย์จะบรรยายในหัวข้ออะไรนะคะ ซึ่งต่อจากคราวที่แล้วนะคะ วันนี้อาจารย์มาลัยจะพูดในเรื่องของค่านิยมของครู นะคะ ค่านิยมของครูคืออะไร มีความสำคัญอย่างไรกับนักศึกษา ทำไมเราต้องเรียนรู้ในหัวข้อนี้ เรียนรู้ในหัวข้อนี้ แล้วเราจะนำไปใช้หรือสอนนักศึกษาหรือลูกศิษย์เราอย่างไร วันนี้อาจารย์มาลัยจะมาบอกเรื่องของความสำคัญที่เราจะต้องเรียนในหัวข้อนี้กันนะคะ อย่างแรกค่ะทุกคนนะคะ ก่อนที่เราจะทำอะไรเราต้องรู้ความหมายของมันก่อนนะคะ ค่านิยมนะคะตามความหมายของราชบัณฑิตยสถานก็หมายถึงนะคะ สิ่งที่บุคคลหรือสังคมยึดถือเป็นเครื่องช่วยตัดสินใจ และกำหนดการกระทำของตนเอง ต้องเป็นสิ่งที่พึงกระทำในสังคมแล้วสังคมเห็นว่าดีนะคะ เห็นว่าชอบแล้วควรประพฤติปฏิบัตินะคะ ถึงจะเรียกว่าเป็นค่านิยมนะคะ มันมีหลายความหมายนะคะ บางความหมายก็บอกว่าสิ่งที่บุคคลหรือสังคมยกย่องว่าดี เห็นว่ามีคุณค่าที่ตนเองหรือสังคมควรยึดถือปฏิบัติ จึงยอมรับเป็นแนวทางประพฤติปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอนะคะ และก็ปฏิบัติตามกันมานะคะ แนวคิดความเชื่อต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่บุคคลหรือสังคมเห็นว่าดีนะคะ ตัวเองเห็นว่าดีนะคะ ควรแก่การยึดปฏิบัติ แล้วก็มีลักษณะค่อนข้างถาวร แต่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ตามกาลเวลานะคะ อันนี้ก็คือความหมายของค่านิยมนะคะ เมื่อเราทราบความหมายแล้วนะคะ เราก็จะมาดูต่อนะคะ เมื่อได้เลือกกระทำสิ่งใดจนเป็นนิสัยแล้ว สิ่งที่กระทำนั้นก็คือค่านิยม การกระทำซ้ำๆสำคัญที่สุดนะคะ หากกระทำเพียงครั้งเดียวแล้วเลิกกระทำไม่ถือว่าเป็นค่านิยม นะคะ ความสำคัญของค่านิยมบอกแล้วเรียนครูนะคะ อาชีพครูเป็นอาชีพที่สังคมคาดหวัง อาจารย์ถามทุกคนเมื่อเราเจอกันครั้งแรกนะคะว่ามาเรียนที่คณะครุศาสตร์สวนสุนันทาเนี่ยด้วยเหตุผลอะไรนะคะทุกคนก็ตอบอาจารย์มาหมดแล้วค่ะด้วยเหตุผลนู่นนี่นั่นนะคะสำหรับคนที่อยากเป็นครูอย่างแท้จริงนะคะเราก็จะจับมือกันไปและไปต่อให้ถึงปี 4นะคะแต่อีกคนหนึ่งที่อยากเป็นครูพ่อแม่อยากให้เป็นเพราะเหตุผลต่างๆที่ไม่ได้เกิดจากความต้องการจริงๆของเราอะค่ะ เราก็ต้องมีวิธีการคุยกันแล้วก็สอนกันด้วยวิธีที่แตกต่างจากคนที่อยากเป็นครูอย่างแท้จริงนะคะเมื่อลูกเข้ามาอยู่ใน คณะครุศาสตร์สวนสุนันทาจะสาขาอะไรก็แล้วแต่นะคะ เมื่อเรามาเรียนครูเราจบไปเราต้องเป็นครู นะคะ ทราบไหมว่า งานของครูคืออะไร นะคะเคยถามตัวเองไหมว่าเราอยากเป็นครูเพราะอะไร และงานของครูคืออะไร ทุกคนเคยผ่านโรงเรียนกันมาหมดแล้วนะคะไม่ได้ว่าวัยอะไร อนุบาลประถมมัธยมพอมาถึงอุดมศึกษานะคะเมื่อหนูเข้ามาเรียนในระดับอุดมศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยแตกต่างจากการปฏิบัติตัวของเรา ในระดับมัธยมนะคะ ตื่นแต่เช้า เราต้องตื่นแต่เช้าเมื่อไปโรงเรียนนะคะ เราไม่ใช่ดูแลตัวเราเองแล้วเราจะต้องไปดูแลชีวิตคนอื่น นะคะสังคมถึงต้องคาดหวังจากครูนะคะ ครูจะต้องมีความพร้อม นะคะพร้อมในที่นี้หมายความว่า พร้อมในเรื่องของวิชาการพร้อมในเรื่องของ อารมณ์และจิตใจที่เราจะต้องไปดูแลลูกหลานคนอื่นลูกศิษย์ของเรานะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติแล้วทำอย่างมีความสุขเราจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องถูกบังคับให้ทำนะคะตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนไปดูแลลูกศิษย์เราลูกศิษย์เรามาหรือยังลูกศิษย์เราทำการบ้านหรือยังอ่านหนังสือท่องศัพท์หรือยังนะคะอันนี้หน้าที่คร่าวๆของครูนะคะมาดูเรื่องของความสำคัญของค่านิยมนะคะค่านิยมนะคะมีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์ในสังคมทุกสังคมนะคะเพราะว่าค่านิยมเนี่ยค่ะจะเป็นตัวบ่งชี้ให้เห็นสภาพถึงความแตกต่างทางสังคมนะคะอาจารย์ขอสรุป คร่าวๆ3หัวข้อหลักๆที่นักศึกษาสามารถเอาไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตและก็การก้าวเข้ามาในอาชีพของครูนะคะ ข้อที่1นะคะค่านิยมความสำคัญของค่านิยมเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ตัวเรา เห็นความสำคัญเห็นคุณค่าของตัวเรา นะคะเมื่อเราเห็นคุณค่าของเราเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไร อย่างไรนะคะก็ส่งผลไปถึงพฤติกรรมที่เราแสดงออก เราเป็นนักศึกษาครูนะ การพูดจาเป็นอย่างไรทรงผมเป็นอย่างไรซึ่งเด็กสมัยนี้ค่ะจะมองว่าเอ้ยมันคร่ำครึล้าสมัยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่สิ่งต่างๆที่อาจารย์พูดไปมันเป็นกรอบเป็นกติกาที่จะทำให้เราอยู่ในสังคมและเป็นแบบอย่าง ให้กับลูกศิษย์ของเราได้อย่างมีความสุขและสง่างามนะคะเมื่อเราพูดจาดี ประพฤติดีนะคะคนที่เขาเห็น เราเป็นแบบอย่างเขาก็จะชื่นชมเราในขณะเดียวกัน คนเป็นครูนะคะ หนึ่งคำสอนไม่เท่ากับพฤติกรรมที่เราแสดงให้ลูกศิษย์เราเห็นถ้าเราอยากให้ลูกศิษย์เราพูดจาไพเราะ เราก็ต้องพูดจาไพเราะ ถ้าเราอยากให้ลูกศิษย์เราตรงต่อเวลาเราก็ต้องตรงต่อเวลาถ้าเราอยากให้ลูกศิษย์เราแต่งกายเรียบร้อยครูก็ต้องแต่งกายเรียบร้อย นะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วเมื่อเราตัวเราประพฤติดีแล้วส่งผลถึงพฤติกรรมนะคะ ถ้าทุกคนดีหมด มันไปส่งผลถึงครอบครัวและสังคมนะคะเมื่อตัวเราดีครอบครัวดีสังคมดีประเทศชาติเราก็ดี นะคะมันก็จะเป็น ลูกโซ่อย่างนี้ตลอดไปนะคะ ต่อไปคุณครูขาค่านิยมที่คุณครูควรต้องยึดมั่นนะคะเราเป็นครูก้าวเข้ามาในสาขาคณะครุศาสตร์ของสวนสุนันทาแล้วค่ะเราอยากเป็นครูเราต้องทำอย่างไร นะคะหลายๆคนเข้ามาเมื่อเจอ การหล่อหลอม นะคะในคณะครุศาสตร์นะคะ ความคิดอาจจะเปลี่ยนนะคะจากคนที่ไม่เคยอยากเรียนครูเลยแต่พอเข้ามาเรียนครูแล้วนะคะ ได้รับการหล่อหลอมการสั่งสอนจากคณาจารย์ในคณะครุศาสตร์ของสวนสุนันทานะคะ ก็อาจจะทำให้จากที่ไม่ชอบครูเลยมาเรียนเพราะพ่อแม่อยากให้เรียนแต่พอมาเรียนแล้วได้รับการบ่มเพาะการสั่งสอนการเรียนในรายวิชาต่างๆในวิชาชีพครูหรือเรียนวิชาต่างๆในสาขาก็อาจจะทำให้เขาเปลี่ยนความคิดซึ่งอันนั้นนะคะอาจารย์มาลัยจะเป็น อยากจะเป็นแรงบันดาลใจตรงนั้นให้กับนักศึกษาทุกคนที่เข้ามาเรียนเราจะจับมือไปพร้อมๆกันและจบไปพร้อมๆกัน อาจารย์จะมีความสุขมากเมื่อนักศึกษาจบไปแล้วสอบบรรจุแล้วเป็นข้าราชการแล้วกลับมาบอกว่าขอบคุณอาจารย์นะครับที่ช่วยสอน ให้ผมเห็นคุณค่าในตนเองให้สอนให้หนูรู้สึกอยากเป็นครูจริงๆหนูไม่ได้อยากเป็นเลยแต่พอเข้ามาแล้ว อาจารย์ช่วยสอนนั่นนะคะอาจารย์จะมีความสุขและหายเหนื่อยนะคะค่านิยมที่ครูควรยึดมั่น และปฏิบัตินะคะ อันแรกก็คือการพึ่งตนเอง ขยันหมั่นเพียรมีความรับผิดชอบ ถ้าเรามีความรับผิดชอบขยันหมั่นเพียร เราจะไปสั่งสอนใครก็ได้ มันก็เชื่อมโยงไปในเรื่องของการทำงาน การทำงานกับ ในโรงเรียนไม่ว่าจะทำงานกับเพื่อนร่วมงานผู้บริหารหรือใครก็แล้วแต่ ถ้าเรามีความขยันความอดทนนะคะ มันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี การประหยัดอดออม สังคมไทย ไม่เคยสอน น้อย ครอบครัวน้อยค่ะ ครอบครัวคนไทยอ่ะน้อยที่จะสอนให้ ลูกรู้จักประหยัดอดออม เราจะถูกปลูกฝังมาในเรื่องของ เป็นเด็กดีนะ ตั้งใจเรียนนะ แล้วก็ จบไปแล้วเป็นเจ้าคนนายคนนะคะ แต่พ่อแม่ไม่เคยสอนให้เราว่า เอ้ย สอนในเรื่องของการใช้เงินนะคะ บางทีจบไปด้วย อาชีพของครูอะค่ะ พอเราจบไปทุกคนจะมองว่าเฮ้ยอาชีพนี้มั่นคง ถ้าเราไม่รู้จักควบคุมตัวเอง สถาบันการเงินต่างๆ จะเข้ามาหาเราเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็จะอนุมัติเร็วมากในเรื่องของบัตรเครดิตหรืออะไร เพราะฉะนั้นครูจะต้องมีความอดทน มีความยับยั้งชั่งใจ นะคะ ได้มาเท่าไหร่ออมเท่าไหร่ ลงทุนเท่าไหร่เนี่ยค่ะ เราจะต้องมาเรียนรู้กันนะคะ ส่งผลไปเรื่องของ การเคารพมีระเบียบวินัยและการเคารพกฎหมายนะคะ ถ้าเราเคารพกฎหมายเราก็จะไม่กล้าทำผิด เมื่อเราไม่กล้าทำผิดเราก็จะอยู่ในกรอบกติกาสังคมก็จะมีความสุขนะคะ สิ่งที่ตามมาอีกในเรื่องของค่านิยมที่ครูควรยึดมั่นถือมั่นคือศีลนะคะ ศีลจะมาช่วยควบคุมความประพฤติของเรานะคะ เมื่อเรามีศีลนะคะ ไม่ต้อง ปฏิบัติหลายข้อแค่ศีลห้าค่ะ ศีลห้าจะเป็นสิ่งที่มาควบคุมความประพฤติเราไม่ให้เราออกนอกลู่นอกทาง หรือว่าปฏิบัติไม่ดีนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ อันนี้ก็คือค่านิยมนะคะ ความยุติธรรม ครูต้องมีความยุติธรรมนะคะ ยุติธรรมกับตนเอง ยุติธรรมกับลูกศิษย์นะคะ ครูต้องรู้จักลูกศิษย์ทุกคน แล้วเห็นลูกศิษย์ทุกคนในห้องเรียนเรามีตัวตน นะคะ ครูอย่าสุ่มเกรด นะคะ การเรียนในยุค ปัจจุบันเนี่ยค่ะ ครูต้องรู้จักลูกศิษย์และประเมินลูกศิษย์เป็นรายบุคคล ถ้าเป็นไปได้อะค่ะ ครูควรมีเกณฑ์การวัดการประเมินที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในรายวิชาต่อไปในเรื่องของการวัดการประเมินนะคะ ถ้าเรามีความยุติธรรม ลูกศิษย์ก็จะรู้สึกพึงพอใจและก็พอใจ นะคะ เราเคยเป็น นักเรียนหรือนักศึกษามาก่อน เมื่อเจออาจารย์ที่ไม่มีความยุติธรรม เราจะไม่มีความสุขลูกศิษย์เราก็เหมือนกัน เราอยากให้เราลูกศิษย์เราเป็นแบบไหน เราต้องเป็นแบบอย่างแบบนั้นนะคะ ครูจะต้องมีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์ เล็บสั้น ตัดผมให้สะอาดสะอ้าน แต่งกายให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีความเป็นไทย ปัจจุบันนะคะ ในโรงเรียนทุกโรงเรียนนะคะ จะนิยมให้ คุณครูหรือนักเรียนต้องใส่ผ้าไทยเพื่อช่วยส่งเสริมในเรื่องของรายได้ของชุมชน แล้วก็คงอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยประเพณีไทย ผ้าไทยของเราใส่ได้ดีในทุกอากาศเช่นกันนะคะ ก็รวมไปถึงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไทย ครูไม่ควรหยุดในเรื่องของการพัฒนาตน ครูต้องหมั่นหาความรู้อยู่เสมอ ครูต้องไม่หยุดเรียน ครูต้องมีความรู้ มากกว่านักเรียน เพื่ออะไร เพื่อจะได้เป็น ที่ปรึกษาให้กับนักเรียนนะคะ แล้วก็มีความสันโดษพึงพอใจ ในสิ่งที่ตนเองมีไม่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย ควรกินควรใช้นะคะ ความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนะคะ พ่อแม่เป็นสิ่งที่เราลืมไม่ได้เลย เราต้องดูแลท่านนะคะ ความเมตตากรุณา ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ และที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ เราจะต้องปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข อันนี้คือค่านิยมที่ครูควรปฏิบัตินะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราเป็นครูนะคะ ค่านิยมและจริยธรรมที่ครูควรปลูกฝังให้กับลูกศิษย์นะคะ อาจารย์บอกแล้วค่ะว่า ครูเป็นอาชีพที่ถูกคาดหวังจากสังคมค่อนข้างสูงนะคะ เมื่อคุณจะก้าวเข้ามาในอาชีพครูแล้ว คุณจะต้องรู้ว่าความเป็นครู ครูจะต้องทำอะไรนะคะ อาจารย์สอนทุกรุ่น ทุกรุ่นที่เข้ามาเรียนกับอาจารย์นะคะ กาลเทศะเป็นเรื่องสำคัญ นะคะ ทุกคนมีบทบาทหน้าที่หลายบทบาท ถ้าเราเข้ามาอยู่ในโรงเรียน เราเป็นครูนะ สวมบทบาทของการเป็นครู การพูดจากิริยามารยาทการแต่งกาย อยู่ในโรงเรียนมาโรงเรียนต้องทำอย่างไร แต่ถ้าคุณกลับไปบ้าน คุณก็ลดบทบาทของการเป็นอาจารย์ลง คุณก็ไปกลายเป็นแม่บ้าน เป็นคุณแม่ เป็นคุณยายหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะมีอีกบทบาทหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเข้ามาอยู่ในสังคมของโรงเรียนปุ๊บ คุณต้องรู้บทบาทของคุณว่าคุณกำลังทำอะไรนะคะ หน้าที่ของครู ครูมีหน้าที่สอน ครูมีหน้าที่ปลูกฝังค่านิยมและจริยธรรมนะคะ ครูมีหน้าที่อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ ส่งลูกศิษย์ให้ถึงฝั่ง นะคะ สิ่งที่ควรเน้นย้ำกับลูกศิษย์เสมอ และอาจารย์ก็ยังนำมาใช้ได้จนถึงปัจจุบันนะคะ การเคารพผู้อาวุโส เคารพครูบาอาจารย์นะคะ นักศึกษาสมัยนี้ค่ะ จะมีช่องทางการสื่อสาร หรือการแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียล ซึ่ง เราห้ามไม่ได้ นะคะ โมโหอะไรปุ๊บ ระบาย Facebook Instagram หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่พอรู้ข้อมูลที่แท้จริงปุ๊บ นักศึกษาไม่เคยกลับไปแก้ไข ตรงนั้นเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์จะบอกว่าเวลามีอะไรกันเนี่ยค่ะ ไม่พอใจผู้บริหารครูผู้สอนหรือคณบดีหรืออะไรคณาจารย์ใน คณะก็แล้วแต่ มันมีวิธีการที่ไม่ต้องโพสต์อะไรลงในโซเชียลเดินเข้ามาหากันมาพูดคุยกัน การเจรจาสำคัญที่สุดสำหรับอาจารย์นะคะ ในรายวิชาของอาจารย์ก็เหมือนกัน ถ้าสมมติว่ามีอะไรไม่พอใจหรือไม่เข้าใจอะไร เข้ามาหาอาจารย์เลย อาจารย์จะ ยินดีให้คำปรึกษานักศึกษาตลอดเวลานะคะ รักบิดามารดาญาติพี่น้องนะคะ จงรักภักดีต่อชาติศาสนา มาโรงเรียนด้วยเสื้อผ้าสะอาดเรียบร้อยนะคะ ถ้าเราแต่งกายเรียบร้อยสะอาด เพื่อนก็อยากเข้าใกล้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ รักษาโรงเรียนและชั้นเรียนให้สะอาด ก็ส่งผลในเรื่องของวินัยนะคะ นั่งยืนให้สง่างาม บริหารร่างกายทุกวันออกกำลังกายนะคะทำการบ้านให้เสร็จเรียบร้อยตามกำหนดเวลาตั้งใจเรียนนะคะ ถ้าเราประพฤติดีทุกวาระเราก็จะเป็นที่ยอมรับ ของเพื่อนๆคุณครูนะคะ แล้วก็บุคคลในโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็คือค่านิยมที่ครูจะต้องประพฤติปฏิบัติ แล้วก็อบรมสั่งสอนลูกศิษย์เรารู้ค่านิยมที่ครูควรทำแล้ว ต่อไป มาดูค่านิยมที่ครูไม่ควรประพฤติปฏิบัติมีอะไรบ้างนะคะ สังคมปัจจุบันเนี่ยค่ะมีสิ่งล่อตาล่อใจเยอะแยะมากมายไปหมดเลยค่ะนะคะ เรามาดูกันว่าสิ่งที่เราไม่ควรทำคืออะไรนะคะ อย่างแรกนะคะคือการถือฤกษ์ยาม การดูดวง การหมอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์อยากสอนให้ทุกคนน่ะอยู่บนโลกของความเป็นจริงนะคะ เชื่อว่าถ้าเราขยัน เราจะมีงานทำถ้าเรากตัญญูกับผู้มีพระคุณ นะคะ เราจะมีความสุขนะคะไม่เที่ยวสนุกเพลิดเพลินกับสิ่งยั่วยุต่างๆไม่ฟุ่มเฟือยไม่ติดของแบรนด์เนมไม่นิยมของนอกไม่ต้องเที่ยวต่างประเทศถ้าเรายังไม่มีความพร้อมแต่ถ้าคุณมีอาชีพคุณมีความพร้อมคุณปฏิบัติได้เลยนะคะแต่ส่วนหนึ่งคุณต้องมีเงินออมส่วนหนึ่ง ออมไว้2ส่วนเที่ยว1ส่วนอย่างนี้ได้นะคะอันนี้คือค่านิยมที่ไม่ควรทำการทำตัวตามสบายการพูดจาไม่รู้กาลเทศะการแต่งกายไม่เรียบร้อยการยึดถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะครูไม่ควรทำการแสวงหาโชคลาภนะคะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดดอกจันไว้เลย สิ่งเสพติด นะคะ ครูไม่ควร ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด นะคะการยกย่องคนรวยที่มีความประพฤติไม่เหมาะสมนะคะการเห็นแก่ทรัพย์สินเงินทองการได้มาซึ่งไม่ถูกต้องการรับจ้างทำงานวิจัยการรับจ้าง ทำงานเกี่ยวกับวิชาการไม่ควรทำถ้าจะทำคือสอนแต่ไม่ได้รับจ้างแหละหรือด้วยเงินไม่ควร เอาเงินมาเป็นตัวตั้งในการหารายได้จากวิชาชีพของเราการใช้อำนาจในทางที่ผิด นะคะอันนี้คือสิ่งที่ครูไม่ควรทำนะคะ ค่านิยม ก็คือสิ่งที่เราควรประพฤติปฏิบัติและเป็นแนวทางในการประพฤติ ตัวนะคะในสังคมของเรานะคะอาจารย์ก็ขอจบในเรื่องของค่านิยมวันนี้นะคะ กิจกรรมท้ายบทนะคะให้นักศึกษาไป วิเคราะห์ว่าปัจจุบันนี้ค่านิยมอะไรที่ครูควรมีและค่านิยมอะไรที่ครูไม่ควรมีนะคะแล้วก็ นักศึกษาวิเคราะห์กรณีศึกษาในประเด็นดังนี้ก็คือ เชื่อมโยงในเรื่องของจรรยาบรรณค่านิยมของครูแนวทางปฏิบัตินั้นถ้าหากนักศึกษาเป็นครูนักศึกษาจะประพฤติปฏิบัติแบบนั้นหรือไม่ นะคะวันนี้อาจารย์มาลัยก็ขอจบ การสอนในเรื่องของค่านิยมนะคะเจอกันในครั้งต่อไปถ้าเกิดใครไม่เข้าใจงานอะไรอย่างไรนะคะเข้ามาหาอาจารย์ได้ที่คณะหรือไม่ก็โทรมาหาอาจารย์ได้ตามช่องทางที่อาจารย์ให้ไว้ขอบคุณทุกคนนะคะที่ตั้งใจฟังอาจารย์จนจบขอบคุณค่ะ